สวัสดีเพื่อนทุกท่านเลยนะครับผม ว้าว มาดูปลาริมแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับผม ว้าว ปลาเยอะมากครับท่านผู้ชม โอ้ เยอะมากเลยครับผมท่านผู้ชม อันนี้เราอยู่ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม มาให้อาหารปลากันนะครับผม ปลาเยอะมากครับผม ว้าว แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ก็น้ำไหลไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับผม มีผักตบเต็มเลยนะครับช่วงนี้ ผักตบชวานะครับผม ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับผม กราบลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ